สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดค่ะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เรอัลมาดริดบุกไปเยือนราโยบาเยกาโนแล้วก็จบไปที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะ เป็นที่น่าผิดหวังของแฟนราชันมากๆเลย เนื่องจากเราเจอกับทีมที่ต่างชั้นกว่า แล้วก็ กลับโดนทีมที่ต่างชั้นกว่าเนี่ยใช้พลังงานเล่นโจมตีเราจนเราไม่ได้เก็บสามแต้มกลับไปนะคะ ซึ่งอิงจากสถิติที่ผ่านมานะคะ ใน สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแมตช์ที่เราไปเจอกับราโยบาเยกาโนเนี่ยเรอัลมาดริดไม่สามารถเอาชนะได้มา สี่ ปีติดแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ชาบี้ อลอนโซจะได้ทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างรวมถึงได้รีเซ็ตทีมใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าหลังจากที่เรอัลมาดริดบุกไปเสมอราโยบาเยกาโนนะคะถือเป็นการเสมอครั้งแรกนะคะสำหรับลาลิก้าแล้วก็สำหรับ ยู ซี แอล นะคะเรอัลมาดริดก็ต้องบุกไปพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ส่งผลทำให้ชาบี อลอนโซนะคะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะมากเลย ทั้งในเรื่องของแท็กติก เรื่องของการ rotation รวมถึงเรื่องของการขาดหายไปของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันว่าหลังจากที่พักเบรกทีมชาติไปแล้วเนี่ยเรอัลมาดริดควรแก้ไขตรงไหน แล้วก็ในสัปดาห์นี้เรื่องราวของเรอัลมาดริดมีข่าวสารไหนน่าอัปเดตบ้างค่ะ ประเด็นที่ว่าเกมรุกของเรอัลมาดริดค่อนข้างที่จะจับทางได้ค่ะ เพื่อนๆมองว่ายังไงกันบ้าง แต่ว่าส่วนตัวหลังจากที่ดูรูปเกม สอง เกมที่ผ่านมานะคะที่เจอกับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ราโยบาเยกาโนก็รู้สึกว่ามีส่วนแล้วก็เห็นด้วยกับตรงนี้ เนื่องจากคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะคะกับวินิซิอุสเนี่ยเป็นแนวรุกที่ปกติจะสร้างความอันตรายได้เลย ซึ่งสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะคะจุดเด่นของคีเลียนก็คือการใช้ความเร็ว แต่ว่าการใช้ความเร็วของคีเลียนเนี่ยก็คือการที่เพื่อนจ่ายทะลุช่องมา แล้วก็มีระยะสำหรับการที่จะรับบอลแล้วก็ไปทำประตู อันนี้พูดตามความเข้าใจง่ายๆนะคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เจอคู่แข่งมีการบีบอัดอยู่ฝั่งนี้ แล้วคีเลียนมีช่องในการเข้าไปทำประตูน้อย หรือว่ามีระยะในการวิ่งทำความเร็วน้อย คีเลียนก็จะลดความอันตรายลงไปได้ค่ะ แมตช์ไหนเรามีโอกาสได้สวนแล้วก็จ่ายบอลยาว แล้วให้คีเลียนทำความเร็วแล้ววิ่งไปเนี่ยบอกเลยว่าความนิ่งของเอ็มบัปเบ้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งมากพอไปถึงจุดนั้นอลองสังเกตหลาย ๆ เกมที่ผู้เล่นบางคน วิ่งไปด้วยความเร็วแล้ว แต่ว่าไม่ได้นิ่งมากพอค่ะ ก็จะพยายามเตะเข้าไป ส่วนใหญ่มันก็จะอัดตัวตรงตรงตัวที่ผู้รักษาประตู แต่ว่าเคยเห็นเป้ทำหลายครั้งแล้ว ก็คือจะเป็นจังหวะแตะจังหวะเดียวแล้วก็เป็นประตูเลย เนื่องจากความใจเย็นแล้วก็เหมือนตัวเองถนัดในการทำอะไรแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ เอ็มบัปเป้จะต้องมีการปะทะตัวต่อตัว หรือจังหวะเกมตื้อๆตันๆ ที่เราต้องเคาะบอลไปเรื่อยๆ เพื่อหาช่องเข้าทำเอ็มบัปเป้จะทำได้ค่อนข้างยากเพราะจะส่งผลให้เกมรุกของมาดริดเนี่ยมันจะ เวลาเจออะไรแบบนี้สองเกมติดอะที่มองว่าลิเวอร์พูลกับราโยเนี่ยวิธีการเล่นของของเอ็มบัปเป้ในการเล่นเพื่อทำประตูเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย เพราะว่าเคาะเคาะอยู่ตรงนั้นไม่มีจังหวะสวนกลับ ส่วนวินิซิอุสจูเนียร์นะคะยิ่งจับทางได้ง่ายเลย เพราะว่าเวลาที่วินี่จะเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะทิ้งตัวอยู่ในตำแหน่งซ้าย แล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ลงมาช่วยเพื่อนล้วงหรือว่ารับบอลเลย ยกเว้นเกมที่เจอกับราโยนะก็มีลงมาบ้าง แต่ว่าน้อยครั้งมากและแทบไม่เห็นวินี่ทำอะไรแบบนั้นเลย รวมถึงการเลี้ยงไปให้สุดเส้น จี้เข้าไปให้สุดเส้น แล้วก็จะเปิดกลับมาให้ใครสักคนหม่ง หรือว่าแตะทำเป็นประตูส่วนใหญ่มากๆเลยที่มันจะไม่เป็นประตู ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์ก็จะจับทางได้ง่ายมาก เพราะว่ามองดูกี่ทีวินิซิอุสก็จะทำแบบเดิม เลี้ยงไปจนสุดเส้นแบบเดิม แล้วก็ค่อยจ่ายให้เพื่อน แล้วก็มันไม่เป็นประตู ในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้นะคะเรอัลมาดริดเข้าสู่ช่วงที่นักเตะเริ่มมีการบาดเจ็บเยอะขึ้นนะคะ อย่างตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะคะ ก็มีคาบาคาวที่มีอาการเจ็บเข่า แล้วก็เฟเดวาเวเดที่เจ็บจากแมตช์ที่เจอกับราโยเบกาโน อันนี้ขออิงตัดตรงนี้เราไปพูดถึงแมตช์ที่เจอกับราโยเบกาโนแมตช์นั้นก่อน เป็นแมตช์ที่แบ็คขวา XabiAlonso ก็ยังที่จะเลือกใช้เฟเดวาเวเดส่วนตัวมองว่าคิดว่าก็ควรเอาเทนลงมาเล่นได้แล้ว แต่ว่าถ้าอยากมั่นใจเกมรับก็คือเป็นเฟเดวาเวเดแต่การใช้เฟเดวาเวเดในตำแหน่งนี้ และกลางเราเป็นแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่า ควรจะขยับเป็นเทนมาแล้วเฟเดไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็จังหวะที่เล่นนะคะก็เห็นหลายครั้งแล้วเนี่ยว่าเฟเดวาเวเดมีอาการบาดเจ็บและพยายามส่งสัญญาณขอเปลี่ยนออก แล้วกว่าจะเปลี่ยนออกเนี่ยคือหน้าตานี่คือแบบเจ็บแล้วอะจะเจ็บไปที่แบบว่าต้นขา แล้วก็สุดท้ายก็เปลี่ยนตัวออกเป็นเทนลงในนาทีที่จำไม่ได้ว่า เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ซึ่งส่วนตัวมองว่าเอาลงมานาทีท้ายๆเหมือนเดิมเลยกับแมตช์ที่เจอกับลิเวอร์พูลมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าปัญหาลึกๆแล้วของชาบี้อลอนโซกับเทนอเล็กซานเดอร์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนคืออะไร หรือกังวลว่าเทนไม่สามารถปรับตัวได้หรือ ไม่พยายามที่จะใช้เทนเลย พอที่เทนไม่ได้ลงเรื่อยๆ ไม่ได้ลงบ่อยๆ ต้องมานั่งเป็นตัวสำรองมันส่งผลถึงสภาพจิตใจกับกำลังใจ เวลาลงไปเราจะมองนักเตะออกว่าเดินออกมาจากตรงนั้นน่ะหน้าตาดูแบบไม่ได้มั่นใจแล้วก็ อยากให้มีโอกาสได้ลงมาเล่นกับทีมเยอะมากกว่านี้ค่ะ ส่วนอีกคนนะคะ มัตตันตัวโน่นะคะ ก็มีอาการบาดเจ็บตรงกระดูกส่วนอีกคนนะคะก็เป็นชัวเมนี่เจ็บแฮมสตริงค่ะ ซึ่งคิดว่าตรงนี้น่าจะส่งผลในระยะยาว เนื่องจากว่าเราไม่แน่ใจว่าอาการบาดเจ็บของชัวเมนี่เนี่ยจะนานแค่ไหน แต่การขาดหายไปของชัวเมนี่ส่งผลให้ คิดว่าดีนเฮาเซนอาจจะเล่นแย่ลง เพราะว่าปกติแล้วชัวเมนี่เนี่ยอยู่ตรงนั้นเป็นคนคอยสกรีสกรีน เล่นลับและพยายามเคลียร์บอลออกก่อนที่จะมาถึงข้างหลัง อันนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นด้วยไหมนะ แล้วก็จะเป็นดีนเฮาเซนที่จะคอยรับจากตรงนั้นทีหลัง แต่พอชัวเมนี่ไม่อยู่มันเห็นได้ชัดว่าดีนเฮาเซนได้ใบเหลืองเล่น เข้าไป tackle เยอะขึ้น แล้วก็โฉงฉางเยอะขึ้น อาจจะเพราะว่าไม่มีเพื่อนคอยช่วยสกรีนให้ แล้วก็ต้องเป็นตัวเองที่เป็นตัวสุดท้าย เพื่อบังไม่ให้บอลเข้าไปในกรอบเขตโทษอืมอันนี้ส่วนตัวคิดว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชัวเมนี่อย่างที่บอกค่ะ เป็นแกนหลักของ ทีมตอนนี้ เนื่องจากชาบี้เขามองว่าแผนของเขาเนี่ยต้องใช้ชัวเมนี่ แต่ว่าพอเกิดอาการบาดเจ็บแบบนี้เลยไม่รู้ว่าใครจะทดแทนตรงนี้ได้ ยิ่งกลางของเราตอนนี้ค่อนข้างจะยวบเลย ถึงแม้จูดเบลลิงแฮมจะกลับมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีใครที่สามารถ rotation บางคนก็ฟอร์มไม่ได้แบบว่าคงเส้นคงวาใช่ปะอย่างอาดากูแลบางแมตช์ก็ดี บางแมตช์ก็เกิดพลาดซะง่ายๆ จนเสียประตูเลยก็มี อีกคนนึงนะคะก็เป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์ค่ะ ดูจากภาพล่าสุดนี้มีโอกาสได้ลงมาเล่นกับบอลร่วมซ้อมกับทีมและ เพราะว่าจะมีบางคนที่ไม่ได้ติดทีมชาติ แล้วก็มีซ้อมอยู่นะคะ ก็มีอาการบาดเจ็บ hamstring ส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่ว่าถ้ากลับมาก็ถ้าจะคาดหวังจากรูดิเกอร์ก็คงเป็นเกมรับที่เหนียวแน่น แต่ของให้ผ่อนความโฉงฉางหน่อย เพราะว่าก่อนที่เจ้าตัวจะบาดเจ็บเนี่ยก็มีประเด็นหลายอย่างทั้งเรื่องอารมณ์ แล้วก็เรื่องการเล่นเข้าแรงอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคาดหวังจากรูดิเกอร์ถ้าเกิดคาดหวังจากรูดิเกอร์ก็คงจะเป็นลูกกลางอากาศที่ตอนนี้เรอัลมาดริดไม่ได้มีตรงนี้เลยถึงแม้จะมีดีนเฮาเซนที่สูงที่สุดในทีม แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็รวมถึงจังหวะต่างๆ พยายามหม่งมิลิเตาก็ยังไม่ได้ก็คาดหวังให้รูดิเกอร์ ถ้ากลับเข้ามาก็มาเติมเต็มตรงนี้ แต่ว่าจะต้องดูทีว่าจะ rotation ตำแหน่งยังไงค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะทีโบกูตัวค่ะ ก็มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากนัดที่ เจอกับราโยเบกาโน เนื่องจากว่าน่าจะเป็นจังหวะที่กระโดดเข้าไป นั่นแหละ แต่ส่วนตัวมองว่า พูดถึงแมตช์ที่ผ่านมาเจอจากที่เจอลิเวอร์พูลทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย เข้าใจว่าเซฟเยอะต่างๆเนี่ยมันก็มากพอแล้ว แต่กลับมาเจอราโยยังจะต้องให้กูตัวออกแรงเซฟอีกเหรอ แปลว่า เกมรับของเราเป็นยังไง ลองคิดดู แต่ว่ากูตัวนะคะ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ถูก เรียกตัวไปทีมชาติเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงซ้อมหรือไม่ได้ลงเล่นหรอก แต่ว่าตาม ประเทศเขาเนาะต้องมีการเรียกตัวเข้าไปเพื่อรายงานตัว แล้วก็มีการปรึกษากันระหว่าง ทีมแพทย์ของสโมสร แล้วก็ทีมแพทย์ของทีมชาติ เพื่อเพื่อหาแนวทางรักษาร่วมกันค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องของสถิติของทีมฟอร์มดูดี แต่ว่ามันมีช่องว่างอะไร จะบอกเลยว่าตั้งแต่ชาบี้ อลอนโซเข้ามามัน เริ่มตั้งแต่ศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพค่ะ มันมีบางแมตช์ที่รู้สึกว่ามันแตกต่างกับตอนที่เป็นอันเช่มากซะเหลือเกิน การเล่นเป็นระบบกับนักเตะที่มีมาตรฐานมีคุณภาพขนาดนี้มันทำให้รู้สึกว่าเรอัลมาดริดมันจะไปได้ไกลกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าบางครั้งที่สะดุดอะค่ะ อย่างแมตช์ที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดมันก็เอาไม่อยู่เลย ก็คือตามที่บอกว่า ฟอร์มดูดีแต่มีช่องว่าง ช่องว่างคือเมื่อไหร่ที่เรอัลมาดริดไปเจอกับทีมใหญ่ๆ ก็จะเป็นช่องว่างที่ด้วยกำลังใจความมั่นใจหรือว่า อะไรต่างๆโดนโดนแก้เกมมา เราไม่สามารถทำตรงนั้นได้ ไม่สามารถแก้ไขได้รวมถึงวิธีการแก้เกมของชาบี้ อลอนโซที่ หลายเกมที่ผ่านมาเลือกที่จะจับผิดทิศผิดทางไปหมดเลย รวมถึงเกมที่เจอกับราโยเบกาโนที่บาฮิมดีอาร์ตเล่นแย่มาก แต่ว่าไม่ยังยังไม่ได้มีการเปลี่ยนออก และหลายครั้งที่ควรจะเป็นประตูจากฝั่งของบาฮิมดีอาร์ตอาจจะบุกเข้าไปทำได้ แต่กลายเป็นเสียบอลแล้วก็ต้อง ปล่อยให้เป็นจังหวะสวนกลับ อืมทำให้คิดว่าตรงนั้นควรจะขยับโรดริโก้เข้าไปเล่นขวาก่อนไหมอะไรประมาณนี้ แต่ก็อีกค่ะหลายคนบอกว่าพอเมื่อเป็นเรอัลมาดริดทุกอย่างมันเหมือนจะต้อง perfect แพ้นิดนึงไม่ได้เสมอไม่ได้เหมือนแฟนเรอัลมาดริดใจร้อนอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวมองว่า เหมือนมันดีมาแล้วมันทำดีมาแล้วมันอยากให้ดีต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้ หัวตารางชั่วคราวมันยังเป็นเรอัลมาดริดอยู่เนาะแล้วเราเจอทีมกับราโยเนี่ยถ้าเราเคี่ยวกว่านี้ แรงใจเราดีกว่านี้รวมถึง การผิดพลาดที่น้อยกว่านี้มันอาจจะสามารถทำให้เราเก็บแต้มสามแต้มได้ รวมถึงเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการจบสกอร์ทุกคนมันมีปัญหามากๆเลย หลายๆแมตช์ที่เคยทำคลิปไปก่อนนั้นว่า ทำไมถึงจบไม่ได้ถึงแม้เอ็มบัปเป้จะมีฟอร์มที่ร้อนแรงขนาดนี้ แต่ว่ามันก็เหมือนที่บอกค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่คู่แข่งอ่านเกมเราออกทำให้เอ็มบัปเป้เล่น หาความเร็วหาพื้นที่ที่ใช้เวลา ใช้ระยะในการวิ่งมันน้อยลงเลย มีโอกาสทำเป็นประตูน้อยลง รวมถึงลูกกลางอากาศที่เราขาดหายไป นี่ยังไม่รวมพวกลูกเตะมุมฟรีคิกต่างๆ ที่สูตรอะไรของเราทำมามันใช้กับคู่แข่งแทบไม่ได้เลย ก็คือเมื่อไหร่ได้ฟรีคิกแทบไม่ต้องลุ้นเลย เพราะมันไม่เป็นประตูแน่นอน ต่างจากฤดูกาลที่แล้วมันยังพอเห็นบ้าง อย่างเฟเดวาเวเดทำได้ จังหวะกับอาดากูแลอะไรเงี้ย เป็นยืนคู่กันแล้วเป็นเฟเดวาเวเดยิงข้ามกำแพงไป ซึ่งทุกวันนี้ทำพยายามทำรู้แหละว่ามีจังหวะที่พยายามทำแต่ว่า มันแรงไปเหินไปยังจับจังหวะได้ไม่พอ ก็ยังคาดหวังนะคะ ลูกยิงไฟจากเฟเดวาเวเดที่บางครั้งมันต้องการปาฏิหาริย์จริงๆ อยากให้แบบว่ามันช่วยทีมได้ แบบนักเตะเรอัลมาดริดนะคะที่เข้าไปแคมป์ทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้นะคะ ก็จะมีฝรั่งเศสจะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้กับคามาวินกาค่ะ แต่เหมือนอัปเดตข่าวล่าสุดนะ อันนี้ไม่ชัวร์ว่าคามาวินกาก็มีอาการบาดเจ็บแล้ว อาจจะต้องกลับมาที่สโมสรค่ะ ส่วนนักเตะอังกฤษนะคะ ตอนนี้ชื่อก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมค่ะ สเปนก็จะเป็นดีนเฮาเซนนะคะ แล้วก็ออสเตรเลียจะเป็นเดวิดอาราบา อันนี้พูดถึงเดวิดอาราบานิดหนึ่งเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าลงมาเล่นได้นัดสองนัด ก็เจ็บ แต่ว่ากลับมีชื่ออื่นติดทีมชาติ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนั่นแหละค่ะ มันก็โยงกลับไปในหัวข้อที่ บอกว่าเรอัลนักเตะของเรอัลมาดริดขาดหายไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บ อืม จริงๆถามว่าส่งผลไหม มันก็ตอบยากเนาะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วที่มีอาราบาลงมาเล่นบ้างสลับบ้าง มันไม่ได้เห็นอะไรชัดเจน เนื่องจาก พอมันมีอาการบาดเจ็บก็ เวลาที่ใช้ส่วนใหญ่มันก็คืออยู่นอกสนาม แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาว่า อาราบาจะอยู่กับเราต่อไหม อีกคนนึงนะคะ ตุรกีก็จะเป็นอาดากือแลค่ะ แล้วก็โมร็อกโกเป็นบราฮิมดีอาร์ส บราซิลก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์ โรดิโก แล้วก็มิลิเตาค่ะ แล้วก็สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด จะเป็นกอนซาโลกาเซีย ซึ่งก็คาดหวังว่าในการไปเข้าแคมป์ทีมชาติจะพาชัยชนะกลับมา แต่ว่าไม่ต้องพาอาการบาดเจ็บกลับมาค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายแมตช์ แล้วก็มีแมตช์สำคัญที่เรอัลมาดริดต้องเจอ แล้วก็รวมถึงเพื่อนบ้านเราก็ตีแต้ม มาตื้นแล้ว <laughs> ส่วนเราก็สะดุดกับนัดที่เจอราโยบาเยกาโน ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไง การแก้ไขของชาบี้หลังจากผ่านช่วงพักเบรกทีมชาติจะเป็นยังไง สำหรับเรอัลมาดริดวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ